สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเปลี่ยนไส้กรองอากาศ รถยนต์ A-Drive นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันง่ายเบอร์ไหน ถ้าขึ้นสีแบบนี้นะคะ สีแดงเห็นไหม สีแดง ตรงนี้ แสดงว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว เมื่อแกะกล่องออกมานะคะ ก็จะมีนี่ ไส้กรอง ที่ขาวมาก สุดๆไปเลย เราแกะออกมาจากที่ ล็อกไว้ตรงที่เราวางไว้นะคะ นี่คือหน้าตาของไส้กรองที่ใช้งานแล้ว นะคะ เราขับรถอยู่บนรถทุกทุกวันเลยกับหน้าตาของไส้กรองที่ยังไม่ได้แกะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ แฮ่นี่นะคะ วิธีใส่ก็ง่ายมากๆเลย จับให้เข้าล็อกปุ๊บ นี่ใส่มือเดียวนะคะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ก่อน เปลี่ยนไส้กรองเรียบร้อย เห็นไหมคะ ตรงนี้จะขึ้นสีเขียวและ แสดงว่าพร้อมใช้งาน นี่ อ่า ปรับเป็นสีเขียวแล้ว แสดงว่าใช้ได้ อากาศ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ในการเปลี่ยนไส้กรองอากาศรถยนต์ ใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน ห้า นาทีถึง สิบ นาที ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำความสะอาดตัวเครื่องให้ ดีขึ้นก็อาจจะใช้ปะไดร์เป่าให้ เขาฝุ่นที่อยู่เกาะๆอยู่ตรงนั้นมันหลุดออกไปบ้าง แต่ก็ใช้เวลาน้อยมาก เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ไปกันได้เลยค่ะ บาย